สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราอยู่ที่บขสสุรินทร์นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศใน เทศกาลวันหยุดยาวนะคะ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ เรามาเก็บบรรยากาศในบขสกันนะคะ ว่ามีการเดินทางและก็รถเข้าเยอะไหมนะคะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บขสสุรินทร์นะคะ จุดพักผู้โดยสารบขสสุรินทร์ในวันที่ สามสิบ นะคะ อันนี้ก็รถก็มา จอดรอนะคะ จุดพักผู้โดยสารนะคะ ก็คงจะเดิน ทางกลับบ้างแล้วนะคะ ตอนเช้าก็มีน้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แปดโมงแล้วเนาะ เกือบจะแปดโมงแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะมีสองแถวอันนี้ก็รถสีมงคล นครราชสีมานะคะ ออกนะคะ ค่ะนี่ ค่ะค่ะ
ถามไปเลยครับ ได้ ก็เปิดรออยู่นะครับ
นี่ก็จะเป็นรถตู้ วันนี้ก็คงจะจัดเที่ยวรถเสริมนะคะ ในการเดินทางเยอะนะคะคือนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในวันที่ สามสิบ นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นช่วง หยุด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ เก็บบรรยากาศในบขสนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันช่วง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ถึงเวลา แปดนาฬิกา ค่ะ สุรินทร์เมืองทีศรีขอรภูมินะคะก็มีรถตู้ช่องจอมนะคะเข้ามา นี่ก็โคราชนะคะ การเดินทางออกนอกตัวเมืองส่วนมากก็จะเป็นรถตู้นะคะ แล้วก็รถส่วนตัวมารอรับ กันเยอะนะคะ บขส.สุรินทร์ก็มีรถตุ๊กๆนะคะมีตุ๊กๆมีแท็กซี่บริการมีมอไซค์นะคะก็ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะเรียกได้เลยนะคะสามล้อนะคะ ช่วงหน้าเทศกาลนะคะก็จะ มีตุ๊กๆสามล้อมอไซค์นะคะเรียกใช้บริการได้เลยนะคะตามจุดตามจุดนะคะ มีแท็กซี่มิเตอร์ก็ว่างนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่คือการ สัญจรในช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะรถตู้รัตนคนมาเยอะเลยนะ นี่ก็จะเป็นรถตู้ สุรินทร์ลำดวนสังขะบัวเชษนะคะไป สังขะ บัวเชษนะคะ ร้อยเอ็ด เมืองสวงสุรินทร์นะคะก็ รอบเช้าก็ออกแล้วนะ รถตุกตุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถขอนแก่นสุรินทร์รอบเช้านะคะ อ๋อ เข้าสุรินทร์แล้วนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรถขามาจอดนะคะเข้ามาก็จะมาจอดตรงนี้นะคะเพื่อน นี่ตอนช่วงขาเข้า เมื่อสักครู่ขอนแก่นเข้ามานะคะ รถสองแถว คนกำลังเดินทางมาเยอะเลยนะคะช่วงนี้นะคะ แปดโมงเกือบจะแปดโมงแล้วนะคะ แน่นเลยนะคะจีนะคะ มาแน่นเลยนะคะช่วงนี้นะคะ จุดที่พักผู้โดยสาร ซื้อตั๋วกันแน่นเลยนะคะ ไปนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในบขสสุรินทร์นะคะช่วง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแปดนาฬิกา เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ค่ะ สนมเพิ่งมาถึงนะคะเนี่ย ก็ เราก็เก็บบรรยากาศนะคะให้กับทุกคนทุกท่านนะคะได้ชมกัน ใน วันที่สามสิบ ธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่า คนแน่นเลยนะคะสี่ แน่นทุกช่วงเลยนะคะ วันนี้เราก็พามาเก็บบรรยากาศรถเข้าในบขสนะคะ แล้วก็การเดินทางเข้าบขสสุรินทร์ช่วงวันหยุดยาวนะคะ ก็คึกคักนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ บรรยากาศในบขสก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็หวังยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับความบันเทิงนะคะจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ